สมัยท่านผู้สมมันนี่สิมาได้งานให้ท่านผู้มครับผู้แต่ว่ามันโมเมนบ์นเป็นเรื่องดีปไหนเป็นเรื่องเศร้าท่านผู้สม้มก็คือมือน,นี่เว่ามี่ได้งานหลาสุดเขามาไม่ไม่มันมาดว่ามีผู้เซียซีวิตกรณีที่สองอยู่ที่ประเทศลาวที่ว่าเซียซีวิตย่อนโควิดสิเก ซึ่งผูวเกี่ยวเองเป็นเพศทายอายุประมาณสาเก่าปีที่ว่าตามพาาา่อหูเข้าๆเบื้องต้นหน่วยหนึ่งว่าผูวเกียวนะมันไปห่วงมอน่คนขางวษัสราหลายจนเห็ดห้พผนอญาะมันเข่าไปทั้งในทําลายปอดจนหาสิบเปอร์เซ็นต์กอัอิงตามแรงคาวได้ลายบอนกอ็แบบเดียวกันว่ามีภาพการนำทรง ผู้เสียชีวิตไปที่สูสานแล้กกับปิจูดโดยทีบ่มีผู้คนหลายไปทรงสก,การก็เนื่องจากเป็นพญาธิพญาติโควิดมันอันตรายนั่นเองฉะนั้นก็เลยเอามาฝากมาตอนมาบอกมายังสู่ทงาำผส้ชมฟังก็คืออันอันนี้แหละที่ว่าเพิ่นส่ทรง,งเขามาให้หล่าสุดเฮาก็มีภาพวิดีโอประกอบไปานผส้ชมในเบิงนําที่ว่า กูเกียวเองก็เป็นพญาติเบาหวานมีหลายอยา่างเข้ากันก็ได้เฮ็ดให้มันไปไว่มันมันล่ามแพไปไว้จนกระทั่งว่าเสียชีวิตก็ขาอแสดงความเสียใจมานำขอบค้าพีน่นองของผู้เสียชีวิตที่ว่าเขาจะไปส,สุขติและก็ไปยามทำใจ สารพูดที่ยังยังคงแบบว่าประมาทกับต่อไปกับต่องเลยทบทวนขึ้นอีกหน่อหนึ่งละมีแต่พยายามหักษาระยะห่างใส่แมสในกรณีที่เขาออกไปนอกโดยที่ว่ามันมีความเสี่ยงถามมันเสี่ยงไรเขากระดิกเลี่ยงโดยเฉพาะบอลซุ่มส่วนยังไงละเขากระเตือนกระฝากมาทำกันแล้วก,ก็มีผ่าวิดีโอแต่ผู้นส่วนในเบิ้งนำำ้าตาม ตามกนาคลิปนั่นแหละเก็ดมเมเดียนดีปะนะแต่ว่าเขาก็เอามานํามาตอนมาฝากันพอว่าเพื่อเป็นการเตือนกันไปเรื่อยๆยบ้ให้ลักษณะแบบอันนอะไรตมิสติมาทันซะใส่สฟิตแบบไม่แบบทียเนอเมอพามาเอาคนโควิดตายอายุสากเก้าปี and so on. มาส่งไลค์คนสวรรค์น้ำกันนะมาส่งไลค์คนสวรรค์น้ำกันนะผมมีไฟมาเลยผมมีไฟมาเลย จะทำสูมม้มันไ <c oughs> ดมันเป็นการทีว่า คอมููลร่าวๆาไม่ล่าสุดในตอนนี้ในตอนนี้เวลากับประมาณ9กับมงไป PM สุงตอนแรกเห็นข่าวข่าวมานำเสนอก็ได้ไปเก็บเอาข่าวข่าวมานำเสนออาจจะเป็นเรื่องที่บอคักปานใดแต่ว่าสร้างความคิดมุมมองของตัวเองแล้วู้สึกว่าถ้าเขาบอกให้กันฮู้ก็จะเป็นพ้นดีเพื่อให้เฮามีการธรรมดระวัง โควิดมันอันตรายมันเป็นตนายาหลายสนันเท่ากับตรงไหนระวังอ่าการขอเสรีความเสียใจน้ำขอบรัวผู้ที่เสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งอีกเทื่อนหนึ่งอคอยรูย้กิญญากไปยสุสุขติและการให้ทุกคนปลอดภัยการเสรีในสำนีก่อนและธรรมะส้มและเฮาก็จะมาเจอกันตติมในคลิปต่อไปสบายดี